ได้มา 300 กว่าแล้ว โอ้โห เฮ้ย ประมาณ 300 กว่า 500 แล้วเด้นี่ ได้ 500 แล้ว แล้วคูณ 20 มาแบบนี้ครับผม คูณ 20 แล้วมา นี่คูณไป สวัสดีครับ โอ้ย ทำไมมันคือสวัสดี สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับอ้ายจ้อน V2 กับเกม Lucky Neko หรือว่าเกมเนโกะ อิหยังวะ เลโก้นำโชค ห่ามึงเอ้ย ชื่อเกมกูจำบ่ได้ เอ้า เกมแมวนั่นเองครับผม เกมแมว PG มื้อนี้ 350 เท่านั้นครับผม ไปครับผม ตาละ 5 ครับ 30 เทื่อไปครับ ออโต้ไป ข่อยบ่มักกดเองปานใดนะ เหมือนข่อยปล่อยออโต้ไปแล้วก็นั่งลุ้นซื่อๆ นี่แหละ บางเทื่อกดเองมันก็มา แต่ว่าบ่กดดีกว่า ข่อยขี้คร้านกด มาลุยกันต่อครับผม ผ่อนเสียงจักหน่อย เสียงมันดัง เอา เอา แล้ว scatter เข้าเร็วแบบนี้มันก็แจ่มมันตัว มันเนี่ย มันได้จังซี่เนี่ยครับ ให้มันได้จังซี่เนี่ย บางเทื่อเนี่ยกูหมุนจนกูสิเบิดแล้วมันว่าเข้าฟรีเกม แล้วมันสิไปได้ลุ้นอีหยัง แล้วเข้าฟรีเกมแล้วบ่ได้หยังเลยนะ บางเทื่อน่ะ ปั่นจนสิเบิดแล้ว เหลือเท่าใด เหลือบ่ฮอด 50 โอ้ มาตัวนี้เข้ามาสวยงามครับผม ตอนนี้เขาคูณ 4 เนาะ เกมแมวก็ต้องมาลุ้นอันตัวนี้แหละครับ ที่จะได้ดีนี่ละ ลุ้นแมวนี่ละ ถ้าแมวมาหลายมันก็แจ่ม ถ้าแมวมาหลายมันก็แจ่มครับผม ถ้าแมวมาหลายก็ถือว่าได้มา scatter มาแถม ถ้ามาแถมบ่ มันจะแถมบ่ครับ มันจะแถมบ่ครับ โอ้โห โอ้โห มึงเลยไปจังซั่นมันก็ โอ้โห หยังวะ บ่เป็นหยังครับผม บ่เป็นหยัง อ้าว ไปกันต่อครับผม โอ้ย มา โอ้ มาจักหน่อยแน่เถอะ มันก็ต่อเนื่อง นิดนึงก็ยังดีครับ เคมา 2 3 ไป บ่มาจักโต โอ้ย แล้วแมวมา โอเค แล้วเจอสุดท้ายแล้วก็ โอเคครับผม แล้วก็ โอ้โห เบิด เบิดก็เบิดเร็วโพด เร็วโพดเนาะ โอ้ย มันเงินมางอแท้เนาะ เอ้ย มา ขอใส่ตัว ขอเทอร์โบดีกว่า กดอีกจักหน่อยครับผม เมื่อกี้ทึกอันออโต้เข้าไปแล้ว ขอกดอีกมาก เทื่อมันจะเข้า มา สวยงาม คิวมา เจมา 2 3 ไป แต่ว่าว่ายมาสวยงามครับผม กลายเป็นว่ายแบบนี้ กลายเป็นว่า โอ้ ได้ซูชิอันเดียวคอรอ โอ้ย แล้วจะมา scatter มาแบบนี้ครับผม scatter มาแล้วบ่ scatter มันจะไปเหลือมัน กูละเงิดหลาย ปกติมันจะลงมาแม่นบ่สแกตเตอร์นะฮะ แปลว่าบ่ปกติ อ้าว ไปกันต่อครับผม ขอได้ตาละ 10 กันแล้วกัน มันเหมือนจะมาแล้ว มันเหมือนวี่แววที่สแกตเตอร์จะมาเมื่อกี้ เขาต้องรีบเพิ่มครับผม มันเหมือนวี่แววแล้วสแกตเตอร์เข้าแบบนี้แล้วมาเข้าไปแล้วก็ชัดใจครับผม โอ้โห ฟรีเกม 10 เทื่อ ลุ้นแมวเท่านั้นครับผม ลุ้นแมวมาเท่านั้น ถ้าแมวมามันก็แจ่มครับผม โอ้ย สุดยอด ถ้าแมวมามันจะเป็นอีหยังที่แจ่มแหลมแหลมแหลมบู ไปครับ มาครับ แมวมาสองตัวแบบนี้ คูณ 8 คูณ 14 ไปครับ โอ้โห สวยงามแล้ว โอ้โห แล้วซูซี่มาแบบนี้คูณ 14 ไปเน้นๆ แล้วซูซี่มาอีกอันหนึ่ง โอ้โห พัดมาแต่ละพัดแต่ละก็คุยคิว โอ้โห คูณไป 14 แล้วมาแบบนี้สวยงาม โอ้โห สุดจัดครับผม สุดจัดครับผม ยังเหลือฟรีเกมอีกหกเทื่อครับผม ยังเหลืออีกหกทีเท่านั้น หกที ตอนนี้เราก็ได้มา 300 กว่าแล้ว โอ้โห ไม่ประมาณ 300 กว่า 500 แล้วเนี่ยดิ ได้ 500 แล้ว แล้วคูณ 20 มาแบบนี้ครับผม คูณ 20 แล้วมา นี่คูณมา 20 เป็น 22 22 คูณ 22 แล้วตอนนี้มาครับผม เหลืออีกสี่เทื่อครับผม มันจะไปเหลือบ่ครับ มันจะไปเหลือบ่ครับ ตอนนี้ 400 ครับผม รางวัลเมกะไปก่อนครับ รางวัลเมกะไปก่อน ยังเหลืออีก เอา สองเทื่อ ขอจำๆ เอา อย่าเพิ่งไหล เอา แม่งเอ้ย ไหลฟรี ตามสเต็ปครับผม พอได้ปุ๊บไหลฟรีปั๊บ กูละเงิดหลาย ก็โอเคครับผมนะ ก็โอเค ก็ถือว่าได้มา ขอปัดเศษจักหน่อยก็แล้วกันครับ ให้เป็นเลขแบบสวยๆ จักหน่อยนี่ 1,200 ไป อ่ะ โอเคครับ เขาก็ได้เท่าไหร่ สามารถได้มา 350 เนาะ เอาก็บวกมาประมาณ 700 800 อุ้ย ถือว่าแจ่ม ในคลิปนี้พอส่ำนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าดีกว่า ค่อยว่ากัน สวัสดีครับ